จะได้แสดงธรรมมีกถา ในโอวาทปาฏิโมกข์ ซึ่งเป็นธรรมหลัก ในพระพุทธศาสนาต่อไป วันนี้ ในข้อที่3ว่า นะหิปัพพชิโตปรูปคาตี สมโนโหติปรังวิเหทยันโต การเข้าไปฆ่าและเบียดเบียนผู้อื่น หาชื่อว่าเป็นบรรพชิตสมณะไม่ ในพุทธศาสนานี้ ทั้งทางธรรมและทางวินัย สอนให้เว้น จากการฆ่าในประเภทปาณาติบาต ในการเบียดเบียน ทรมานสัตว์อื่น จะเป็นด้วยความสนุก หรืออื่นใดก็ตาม เป็นไปเพื่อความทุกข์ยากของเขาแล้ว รวมเรียกว่าเป็นความเบียดเบียนทั้งสิ้น การฆ่าและการเบียดเบียน ถือว่าเป็นธรรมฝ่ายดำ การเว้นจากการฆ่าการเบียดเบียนมีเมตตาธรรม ถือว่าเป็นธรรมฝ่ายขาว ควรปลูกฝังจิตใจอัธยาศัยของตน ให้มีเมตตาธรรม คุณธรรมแห่งความดีงามทั้งปวง รู้จักสุขทุกข์ รู้จักเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ไม่เบียดเบียนไม่กลั่นแกล้งไม่ฆ่าล้างผลาญ ผู้อื่นสัตว์อื่น แม้ผู้นั้น เราจะถูกเบียดเบียน ก็พึงให้อภัยพึงมีเมตตา หรือด้วยวิธีการอย่างอื่น เช่น สัตว์เล็กสัตว์น้อยก็ป้องกัน ไม่ให้เขาทำลายหรือเบียดหรือ ทำลายเรารังแกเราเบียดเบียนเราได้ เพราะฉะนั้น เวลาพระออกธุดงค์ ท่านจึงต้องมีกรด ไว้นั่งภาวนาเพื่อป้องกันสัตว์น้อยใหญ่เล็กน้อย ไม่ให้เข้ามารบกวน โดยถือว่ามนุษย์เราเป็นสัตว์ประเสริฐเป็นผู้ที่มีความฉลาด ควรที่จะหาทางหลบหลีกและป้องกันตนเองได้ ดังนั้นการเบียดเบียนซึ่งกันและกันจึงเป็นสิ่งที่ไม่ดีงาม เขามาเบียดเบียนเราฆ่าเราเราก็ไม่ทุกข์ใจร้อนใจไม่สบายใจ เราจะไปทำลายเขาฆ่าเขาเบียดเบียนเขาก็เช่นเดียวกัน ท่านสอนให้มีความรู้สึกอยู่อย่างนี้ เหมือนกับคำที่ว่า เอาใจเขามาใส่ใจเรา เอาใจเราไปใส่ใจเขา ให้รู้เห็นตามสภาวะธรรมที่เป็นจริงเฉพาะอย่างยิ่ง ต้องมีสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ เมื่อได้เปรียบแล้วอย่าคิดเอาเปรียบ เมื่ออยู่เหนือฝ่าอย่าคิดโลภโมโทสัน ทำลายล้างผู้อื่นเพราะเห็นว่าอย่างไรเสีย เขาก็ตอบโต้หรือสู้เราไม่ได้ ให้มีจิตเมตตาธรรมกรุณาธรรม โอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สงสารเมตตาซึ่งกันและกันเหมือนประหนึ่งว่า เกิดมาเป็นมนุษย์ด้วยกันก็ดี หรือต่างกันเขาเป็นสัตว์ก็ดีก็ถือว่านี่คือชีวิตร่วมโลก ถ้าโลกนี้เราเกิดมาคนเดียวจะว้าเหวหงอยเหงาอีกมากมาย แต่นี่มีมนุษย์เพื่อนร่วมโลกสัตว์ร่วมโลก ซึ่งจะทำให้ ความเป็นไปความรู้สึกไม่หงอยเหงา เพราะเหตุที่มีเพื่อนร่วมโลก จึงไม่ควรเบียดเบียนรังแกซึ่งกันและกัน เฉพาะอย่างยิ่งในคาถานี้ มีคำอยู่สองคำ คือว่าบรรพชิต และสมณะ คำว่าบรรพชิตและสมณะนี้ เป็นคำเรียก นักบวชมาตั้งแต่โบราณกาลก่อนพุทธศาสนา เช่น พระมหาบุรุษ ได้ทรงเห็นเทวทูตสี่ คือความแก่ความเจ็บความตายและเพศบรรพชิตคือนักบวช พอใจในนักบวช เพื่อแสวงหาโมกขธรรม คำว่าบรรพชิตจึงมีมานานแล้ว ส่วนคำว่าสมณะ หมายความว่าผู้สงบระงับจากกิเลส ก็คล้ายคลึงกัน คือผู้ที่ตั้งตนประพฤติเป็นธรรมที่ถูกต้อง ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน อยู่ในความสงบกายสงบวาจาสงบใจ สงบความเห็นของตน ที่ถูกต้องให้ดีงาม เรียกว่าสมณะ ความหมายทั้งสองประการนี้ มาในโลกปัจจุบัน มักจะเอาเพศบรรพชิตหรือนักบวชในพระพุทธศาสนา คำว่าบรรพชิต ก็หมายเอานักบวชในพระพุทธศาสนานี่เป็นคำในปัจจุบัน และโดยแยกไว้เพียงสองประเภท คือภิกษุและสามเณร แท้ที่จริงคำว่าบรรพชิต ได้แก่ผู้มีความเป็นอยู่ในทางภิกขาจาร ก็หมายทั้งภิกษุภิกษุณี นางสิกขมานาสามเณรสามเนรี ซึ่งเรียกว่าสหธรรมิก ในชุดสหธรรมิกห้าอย่างนี้ หมายความว่าเมื่อเป็นบรรพชิตอยู่ต้องมีคุณธรรมเครื่องประพฤติปฏิบัติให้เกิดความสงบ ก็เรียกผู้เช่นนี้ว่าเป็นสมณะ เพราะฉะนั้นบุคคลประเภทเหล่านี้ ใครๆพบเห็นก็ต้องยกย่องเชิดชูบูชาเทิดทูนไว้ เหนือฝ่าความเป็นอยู่ของตนอย่างน้อยก็ต้องยกมือไหว้ แสดงถึงความเคารพเคารพอะไร เคารพที่เขามีคุณธรรม เพราะบรรพชิต หมายถึงนักบวช คำว่าบวช ก็หมายถึงการ สละสิ่งต่างๆทางโลก ออกบวชอยู่ในวงการพระศาสนา มีรักษาศีลรักษาธรรม ตามควรแก่ บรรพชิตหรือสมณสารูปณที่นั้นๆให้เหมาะสมกับความเป็นไป โดยใจความ ผู้ที่บวชนี้ ต้องมีศีลประณีตกว่าฆราวาสหรือศีลของผู้บวชย่อมประณีตกว่าฆราวาส หรือข้อบังคับมากกว่าฆราวาส ธรรมของผู้บวชต้องประณีตกว่าฆราวาส ผู้ที่มีศีลมีธรรมที่ประณีตฝ่าสูงฝ่า จึงได้รับการยกย่องการบูชาการเคารพการนับถือ และที่สำคัญก็คือถือว่าเป็นทักขิเนยบุคคล ควรแก่การบำเพ็ญบุญต่อบุคคลเช่นนี้ คือถือเอาผู้ที่มีศีลมีธรรมตั้งไว้เป็นที่บูชาเพื่อบำเพ็ญบุญ เพราะฉะนั้นถ้าบุคคลเหล่านี้ยังมีการฆ่ายังมีการเบียดเบียนก็เป็นสิ่งที่น่าเกลียดอย่างยิ่ง และเป็นสิ่งที่น่าละอายของผู้บวชอยู่ในภาวะเช่นเดียวกัน พร้อมทั้งยังเป็นเครื่องให้เกิดความสังเวช แก่ชนผู้รู้เข้าใจในเรื่องเหล่านี้ดีแล้ว ดังนั้นผู้ที่บวชอยู่ในพระศาสนา จึงไม่ควรฆ่าควรเบียดเบียนผู้อื่น ส่วนคำว่าสมณะ เป็นคำเรียกกว้างๆนักบวชในพระศาสนานี้เหมือนกัน เช่นเรียกพระพุทธเจ้าว่าพระสมณะโคดม ได้แก่พระพุทธเจ้า เวลาพระอุปัชฌาย์จะบวชกุลบุตร มอบไตรจีวรให้เรียกว่ามอบสมณะบริขารมอบสมณะจีวร ให้กับผู้บวช บริขารเครื่องใช้ของภิกษุสามเณรก็เรียกว่าสมณะบริขาร ศีลธรรมที่ภิกษุสามเณรควรประพฤติปฏิบัติควรศึกษาก็เรียกว่าสมณธรรม แม้มารยาทมีคำพูดต่างๆก็ต้องใช้ภาษาของความเป็นผู้บวชแล้วจึงเรียกว่าสมณโวหาร เช่น อ้างตัวเองว่าอาตมา หรือลูก ไม่ใช้แบบฆราวาสจึงเรียกว่าผม เป็นต้น ให้เหมาะสมกับความเป็นไป ตามบุคคลนั้นๆตามกาลนั้นๆและต้องมี วินัยเครื่องความเป็นอยู่ให้เกิดความเรียบร้อยความสงบเสงี่ยม ผิดจากคนสามัญ เหมือนอย่าง อุปติสสะเห็นพระอัสสชิ ผิดฝ่าสมณะเหล่าอื่นลัทธิอื่น คือมีความสำรวมมากกว่ากันจนเกิดความเลื่อมใส จึงเรียกว่าสมณะสารูป เวลาออกไปจากบ้านไปบิณฑบาต ก็มีตาทอดลงไม่เหลียวซ้ายแลขวาไม่ลุกหลิก ตาส่งสายไปทางนู้นบ้างทางนี้บ้าง มีความดูแลอยู่แต่ในบาตรในทางเดินของตน ที่จะเป็นไปเพื่อความสงบเสงี่ยม จึงเรียกว่าสมณะสารูป ห่มจีวรให้เรียบร้อยเรียกว่าห่มจีวรตามสมณะสารูป นั่งให้เรียบร้อยตามสมณะสารูป เดินให้เรียบร้อยตามสมณะสารูป ขบฉันอาหารให้เรียบร้อยตามสมณะสารูป พูดจามีเสียงดังพอประมาณให้เหมาะสมกับสมณะสารูป เพราะฉะนั้นคำว่าสมณะ มุ่งเอาในพระศาสนานี้ ก็คือผู้ที่สงบระงับ ปฏิบัติตามคุณธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ มีพุทธภาษิตบทหนึ่งว่า สมณีทะอารณาโลเก สมณะในศาสนานี้ไม่เป็นข้าศึกในโลก อันนี้แสดงให้เห็นว่า ผู้ที่บวชในพระศาสนานี้เรียกว่าสมณะคือภิกษุสามเณร ภิกษุณี นางสิกขมานา สามเณรสามเนรี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ในพระศาสนานี้ ต้องเป็นผู้ไม่เบียดเบียน ต้องผู้ที่มีเมตตาธรรม เป็นวิหารธรรมในจิตใจของตน ที่ระบุว่าสมณะในศาสนานี้ก็แสดงว่านักบวชในศาสนาอื่น เขาก็มีสิทธิที่จะเรียกว่าสมณะเหมือนกัน จึงระบุชัดลงไปว่าสมณะในศาสนานี้ไม่เป็นข้าศึกในโลกคือสมณะในพุทธศาสนา สรุปความว่า ผู้ที่บวช เป็นบรรพชิตเป็นสมณะ อยู่ในภาวะใดเป็นภิกษุเป็นสามเณรอย่างไร พึงเป็นผู้ไม่ฆ่าไม่เบียดเบียนสัตว์อื่น แม้สัตว์เหล่านั้นจะมาเบียดเบียนตน ให้เกิดความเดือดร้อนอย่างไรก็ตาม จงเป็นผู้ตั้งไว้ซึ่งเมตตาธรรมอย่าโกรธ เพราะพอจิตเริ่มโกรธย่อมคิดเบียดเบียน คือพอโกรธขึ้นก็คิดจะโต้ตอบ เช่นเขาตีมาพอโกรธก็คิดจะตีตอบ เขาต่อยมาเมื่อโกรธก็คิดจะต่อยตอบจึงต้องพยายามรักษาจิตให้มีเมตตาธรรมไว้ ถ้าไม่มีเมตตาธรรมก็หวังจะตอบ เมื่อตอบก็เป็นการเบียดเบียน เป็นการฆ่าการทำร้ายผู้อื่นหาชื่อว่าเป็นบรรพชิตไม่ เพราะฉะนั้นโบราณบัณฑิต เขาจึงพูดว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมาร ถูกเขาตีเจ็บมา ไม่โกรธเขา หรือถูกเขาฆ่าตายแต่ไม่โกรธเขา เป็นผู้ที่ไม่สู้เขาเขาจนฆ่าตายแพ้เขา สู้ไม่สู้เขาสู้เขาไม่ได้เขาทำร้ายเอา ได้รับความบาดเจ็บมาสาหัสมาก็ดีแต่ไม่โกรธเขา นี้เรียกว่าเป็นผู้ชนะในทางธรรม แต่แพ้ในทางกิริยา แพ้ในทางธรรม ชนะในทางธรรม เป็นไปเพื่อความไม่ก่อเวรไม่ก่อภัย ไม่มีเวรไม่มีภัยผูกกันอีกทั้งชาตินี้และชาติหน้า ไม่ต้องประทดใช้แทนเวรกรรมที่ได้กระทำต่อเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ พระศาสดาทรงมองเห็นทะลุลึกไกลลงไป ถึงในภายภาคหน้า คือเห็นว่า ถ้ามีการทำร้ายซึ่งกันและกันจะเป็นเวรเป็นภัยก่อกัน ถ้าทำร้ายตอบเขาก็ต้องโกรธและผูกอาฆาต วันนี้เขาเอาชนะไม่ได้วันหน้าเขาก็หาทางมาเอาชนะอีก วันนี้เขาฆ่าไม่ได้วันหน้าเขาก็หาทางมาฆ่าอีก การชนะกันด้วยการทำร้ายร่างกาย ด้วยความโกรธไม่มีเมตตาธรรมนั้นจึงเป็นการชนะเพียงชั่วคราวเป็นการชนะ ที่ผูกไว้ด้วยการจองเวร หาความสงบร่มเย็นเป็นสุขที่แท้จริงได้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ท่านจึงสอนให้ชนะด้วยวิธีคือการไม่ผูกโกรธ เขาทำร้ายมาไม่ทำร้ายตอบ มีโอกาสมีอำนาจหรือมีช่องที่จะ ทำร้ายเบียดเบียนเขาได้แต่ไม่ทำกับมีเมตตาต่อเขา ทำอย่างนี้ไม่มีเวรไม่มีภัยกลับเป็นคุณงามความดีของตน คือทำใจของตนให้เย็นให้ร่มเย็นเป็นสุข เมื่อผู้อื่นที่ได้รับผล อันผู้ที่มีความดีตอบดังกล่าวมาแล้วนี้ เมื่อเขาเกิดความรู้สึกขึ้น เขาจะเกิดความละอายใจเมื่อเป็นบัณฑิต ถึงแม้เป็นพาลชน ไปทำร้ายเขาเขาไม่ทำร้ายตอบ ก็ไม่มีจิตผูกอาฆาตอีกต่อไป บรรพชิตและสมณะ เมื่อไปเบียดเบียนไปฆ่าผู้อื่นท่านจึงประณามว่าหาชื่อว่าเป็นบรรพชิตไม่ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของบรรพชิตที่สำคัญจึงต้องสำรวมระวัง ให้มีเมตตาธรรมกรุณาธรรมและอภัยธรรม รู้จักการอภัยซึ่งกันและกัน เพื่อไม่ให้เกิดปฏิกิริยา ในการตอบโต้หรือการผูกเวรซึ่งกันและกันแต่อย่างหนึ่งอย่างใด เมื่อผู้ใดสงบเสงี่ยมเจียมตน ด้วยความที่มีคุณธรรมมีเมตตาธรรมกรุณาธรรมดังกล่าวมา ผู้นั้นจึงชื่อว่าบรรพชิตจึงชื่อว่าสมณะในพระพุทธศาสนาด้วยประการฉะนี้ ต่อนนี้ไปพึงตั้งใจ อบรมจิตของตนด้วยการเจริญภาวนา ตามที่เคยปฏิบัติมา มันฝึกหัดอบรมผูกจิตใจของตนอยู่กับพุทโธ จนให้พุทโธอยู่กับจิต คือแม้ไม่ต้องภาวนาว่าพุทโธแต่จิตก็สงบ เพราะฝึกอยู่เป็นนิจ อย่างนี้เรียกว่าพุทโธอยู่กับจิต ไม่ต้องตามไล่ตามหาพุทโธอีก คือสติอยู่กับจิตนั่นเองเมื่อมีสติอยู่กับจิตสมบูรณ์ดีแล้ว ก็จะค่อยๆเกิดปัญญาความรู้ความฉลาด เมื่อพิจารณาสิ่งใด ในบทกรรมฐาน จะเป็นพิจารณาการเห็นปฏิกูลก็ดีอสุภะก็ดี ให้เห็นสักว่าเป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ดี ปัญญาก็ค่อยจะเกิดขึ้นตามลำดับ โดยที่มีพื้นฐานมั่นคงเป็นสมาธิ เพราะฉะนั้นการฝึกฝนอบรมสมาธิ ให้จิตสงบ จึงชื่อว่าเป็นการฝึกฝนอบรมอย่างประเสริฐในชีวิตของตน เพราะทำให้เกิดผลคือความร่มเย็นเป็นสุขและปัญญา ต่อนนี้ไปจึงจงตั้งใจภาวนาพุทโธพุทโธ เพื่อให้จิตของตนสงบให้เป็นกำลังเพื่อให้เกิดปัญญาดังได้กล่าวแล้วตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป